วัฒนธรรมการเมืองแบบที่พรรคประชาธิปัตย์อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ว่าวัฒนธรรมการเมืองแบบพวกกันเนี่ย
อืม
มันเสื่อมแล้วไง
อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้วัฒนธรรมการเมืองของใต้คือพวกกัน
ครับอืม อืม
ก็ก็หอบหิ้วกันมาพอตอนหลังเนี่ยเขาบอกเอ๊ะในเมื่อเราให้ความเป็นกัน เป็นแบบพวกกันกับพรรคเนี่ยแต่พรรคไม่ได้ความเป็นพวกกันกับเราเนี่ย
อืม
ครับ
มันเห็นหลายเรื่องที่ที่มันเป็นประเด็นที่นำไปสู่ความขัดแย้งเนี่ย มันก็เลยแบบ
อืม
ไปกันแบบประเภทแบบ ลากกันมาที่ผ่านมามันลากกันมาตลอดอะและอย่างที่พี่ทวีบอก
อืม ครับ
อีสานนี่บอดไปเลยนะ
ใช่ใช่
นะครับภาคเหนือนี่ไม่ต้องพูดถึงแต่ก่อนมันยังมีขุนพลอยู่บ้างใช่ไหมยังยังอย่างน้อยเนี่ยมันต้องสี่คนขึ้นอ่ะ
อืม ครับ
อืม
ภาคกลางอย่างเราไม่ต้องเจ็ดหรือแปดเนี่ยแล้วมันก็มาหามาที่กทมกับภาคใต้เนี่ย
อืม อืม อืม
แต่คราวนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
ใช่ อ่าฮะ ใช่ อ้าวคุณสุปันปิดท้ายหน่อยพรุ่งนี้เสาเสวนาจะมีทีเด็ดอะไรครับ
พรุ่งนี้เสาเสวนาเนี่ย ผมว่าจะดูประเด็นร้อนมันก็ไม่มีอะไรที่ที่ที่จะร้อนมากมายนักนะแต่ก็จะหยิบการเมืองมาเป็นประเด็นร้อนเมื่อเสาร์ที่แล้วผมก็คุยเรื่องประชาธิปัตย์เนี่ย
อืม อืม อืม
ประชาธิปัตย์เนี่ยแตกหรือโตเนี่ย
อืม <chuckles>
แต่คราวนี้จะบอกว่ามองประชาธิปัตย์หลังการประชุมใหญ่
เออ
เป็นประเด็นร้อน
เออ
ก็
ครับ
พูดไปเมื่อครั้งที่แล้วก็พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หรือเป็น ทีมงานการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ไม่พอใจกันเยอะนะ
เออ
แต่แต่จริงๆถ้าฟังเราแล้วจะเข้าใจว่าคนข้างนอกเขามองคุณอย่างไร
ครับ ใช่ใช่ใช่
นั่นคือประเด็นหนึ่ง
เออ
ที่จะหยิบมาเป็นประเด็นร้อน
ครับ อือฮะ
ประเด็น ที่สองที่อยาก จะสื่อสารเนี่ย
อือฮึ
นะครับ เพิ่งได้มาจากห้องข่าวยานเกาะปีสองพันเนี่ย ปีสองพันหนึ่งเนี่ย หรือว่าห้องข่าวยานเกาะดิจิตอลเนี่ย
<laughs> เออฮะ
ก็คือที่ดอกเตอร์พิสิทธิ์ลุกขึ้นอภิปราย
อ๋อ
ติงสตงเรื่องการตรวจสอบงบประมาณงบดุลบัญชีของกสทช.
ครับ อืม อ่าฮะครับ
ว่าทำไมมันยังเป็นปีหกหนึ่งอยู่
เออ
อืม
ครับ
หกสองหกสามหาย
โอ้โห เออใช่
พวกนี้เนี่ยผมก็เลยจะเอาประเด็นเนี้ยมาเป็นเปิดประเด็นคุย
แล้วดิ อ่าฮะอืม
คือผมกับคุณมนตรีจะจะพูดถึง ชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่ดอกเตอร์พิสิทธิ์
อืมลิยธรรม
อ่าครับ
อืม
อาริยธรรมเป็นคนชี้ผมคิดว่าดอกเตอร์พิสิทธิ์ไม่ใช่คนที่จะไปโมเมหรือคนที่จะไปแบบป้ายสีใครอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
และสิ่งหนึ่งก็บอกว่าการอนุมัติโครงการต่างๆเป็นการมัดแบบตกลงสัญญาจ้างไม่ใช่เป็นการประมูล
ครับ โอ้โห อ่าฮะ
เนี่ยพรุ่งนี้ก็จะมาเปิดประเด็นคุย
ครับ อืม
ตอนนี้
อืม
เพื่อนๆที่เป็นนักวิชาการที่เขาเคยประเมินกสทชหรือเป็นอะไรที่เข้ามาในเฟซผมนี่ร้องปุ๊บ
ครับอืม
คือส่งสัญญาณรู้กันว่าเอ้ย
อืม
เอาจริงเหรอ
อืมอ่าฮะ
คือคือเรื่องแบบนี้มันต้องมันมันต้องเอาจริงอ่ะเราไม่ใช่เอาจริงเราโกรธแค้นหรืออะไรนะแต่เราทำหน้าที่สื่อเราต้องตรวจสอบ
ทำไม อ่าฮะ ครับอืม
ใช่ไหมว่าคุณใช้งบประมาณแผ่นดินไปยังไงแล้วงบประมาณแผ่นดินของคุณเนี่ยมันเป็นงบประมาณแผ่นดินที่
อ่า
มันมันมีคำถามเยอะนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกสทช สสส
อืมครับ
หรือกองทุนสื่อวันนี้ผมก็ประชุมกับกองทุนสื่อผมก็ตั้งคำถามกับเขาตรงๆแบบนี้
ครับ โอ้เยอะนะพวกกองทุนเนี่ยนอกเหนือจากนั้นยังมีกองทุนกีฬาอีกนะคุณสุปัน
อ่า
กองทุนกีฬานี่ก็ตอนนี้ก็
นี่แหละมันก็ต้องค่อยๆแกะค่อยๆไป
เละเทะ
แต่สิ่งหนึ่งเรากำลังจะบอกว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ย ไม่ใช่พูดเพราะว่า เป็นเป็นพวกองุ่นเปรี้ยว
อืมอืมครับ
แต่ถ้าเราต้องการหวังให้สังคมไทยมันมันสะอาดมันมีการตรวจสอบแล้วมันเดินต่อไปได้เนี่ยเราเราต้องกล้าที่จะแตะ
อืม
กล้าที่จะพูดถึง
ครับ อืม
กล้าที่จะตั้งข้อสังเกตถ้าไม่ใช่มันผิดพลาดก็ขอโทษกัน
ครับ
แต่ถ้าเขาเสียหายนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายก็ว่ากันเพราะเราทำหน้าที่สื่อ
อืม
เราวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตใจ
ใช่ใช่ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเนี่ยผมผมจะเอามาขยายต่อ เอามาสื่อสารกับสังคมแต่ถ้ามัน
อืม ครับ
โป๊ะ ติดต่อได้นะ
อืม อืม
ติดต่อพิสิทธิ์ลีลาวัชโรภาสได้นะ
อืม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 
ผมจะเอามาเอาท่านมาคุยแล้วบอกให้ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านวิพากษ์วิจารณ์นะเพราะท่านโดยมารยาทท่านไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์แล้วเพราะว่าท่านหมดวาระแล้ว
อืม ครับ
แต่การ
อ่าฮะ
ในการตรวจสอบงบประมาณแบบเนี้ยมันค้างปีได้หรือเปล่า
ครับโอ้โหนี่มัน มันล่าช้าไปสามปี
มาเปรียบเทียบไปเห็น อ่า
เออมันล่าช้าไปสามปีเออ แล้วมันมันไม่สอดคล้องกับสถานะของความเป็นกสทชนะเพราะกสทชเนี่ยมันต้องฉับไวรวดเร็วดุจแสงอ่ะใช่ไหมก็ก็คลื่นคลื่นคลื่นโทรคมนาคมอ่ะมันมันมีความเร็วพอๆกับแสงอ่ะเพราะฉะนั้นงบการเงินคุณก็ต้องฉับพลันเหมือนกันนะ
อ่า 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 ไม่แล้วคือคือพูดแบบ
ไม่ใช่โอ้โห
พูดแบบ กวนๆนะแบบ ในแวดวงสื่อเราอะนะแต่ผมเนี่ยไม่ได้ไปบริหารคลื่นไหนไม่ได้บริหารองค์กรและไม่ได้บริหารองค์กรที่ต้องไปขอสัมปทานไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องแล้วอะ
เออ ครับ อ่า อ่าฮะ ครับ อืม
ผมก็ขออนุญาตพูดแล้วบอกเฮ้ยที่ตรวจสอบคนอื่นแล้วดีนะ
อืม
แต่ตัวตัวเองไม่เคยตรวจสอบตัวเองภายในเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
อืม อ่าฮะ
พูดพูดแบบนี้ก็ก็ต้องบอกว่าเอ้ยต้องต้องแยกกันให้ออกนะ
ครับ อืม
ตอนนี้นี่คือเรื่องของการตรวจสอบเรื่องความความชัดเจนถ้าคุณตอบได้คุณมีหลักฐานในการชี้แจง ที่สังคมเข้าใจได้คุณก็ผ่านข้อ
อืม
ข้อครหาหรือข้อสังสัยข้อสังเกตต่างๆอ่า
อืม ครับ ข้อสงสัยเออ
เนี่ยแหละ
เออฮะ
ตรงนี้ประเด็นนี้มาเป็นประเด็นเปิดประเด็นคุย
ครับ โอ้
ข่าวร้อนก็เรื่องประชาธิปัตย์นี่แหละ
น่า ครับเออ
อนาคตประชาธิปัตย์หลังประชุมใหญ่
หลังประชุมใหญ่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้นะครับ
เออ เออคือมันมันมันน่าสนใจไงคุณจักรชัยพี่ทวีท่านผู้ชมเพราะมันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหญ่สสใช่ไหมซึ่งก็อีกประมาณปีกว่าๆใช่ไหม
อ่า อืม ใช่
มันจะเป็นด้วยเลือกตั้งสกสขผู้ว่าไง
ใช่ อ่า
แล้วพอสกสขมันต้องหมายถึงเทศเทศบาลเทศมนตรีอบจด้วยนะ
ครับ เอาเลือกไปแล้วไง
มันจะมา
เทศบาลเลือกไปแล้วนะฮะ
ในส่วนของ เทศบาลเลือกไปแล้วอบตเทศบาลไปแล้ว
เทศบาลเลือกไปแล้วอบตเลือกไปแล้ว
เลือกไปแล้วคราวนี้มันจะขึ้นมา
นายกอบจเลือกไปแล้วก็เหลือเหลือสก กับ
อ่า
ผู้ว่าแล้วก็นายกเมืองพัทยา
อ่านั่นแหละ
อ่าฮะ ครับ เออ
มันต้องมาดูเพราะไอ้ตัวนี้มันคือมันคือ
เอา
การปูฐานเสียงของของพรรคการเมืองทั้งนั้นเนี่ย
ครับอ่า